สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาดูในเนื้อหาของเรื่องเซตนะคะ ต่อจากเรื่องที่แล้วเนี่ยที่เราเคยเรียนมาแล้วเกี่ยวกับการเขียนแผนภาพเวนนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับการแลเงาว่า ถ้าเรามีเซตในรูปแบบนี้ เราจะแลเงายังไงเพื่อที่จะให้แสดงเซตนะคะ ตามที่สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เนาะ มาดูในตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างแรกเนี่ยโจทย์บอกว่า ถ้าครูต้องการจะหาค่าของนี่เซต A ลบกับ A intersect B แล้ว complement อันดับแรกเลยครูก็จะต้องแลเงาก่อนเนาะเราก็มาดูตรงนี้ A ลบกับ A intersect B complement อันดับแรกเลยครูก็จะต้องแลเงา A intersect B complement ก่อน นี่ครูก็จะมาดูในเนื้อหาแรก A intersect B complement ครูจะใช้เป็นสีเขียวนะ A intersect B complement ก็คือสีเขียวของครูเนาะมา A intersect B อยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลางนี่นะเรียน ถ้าตรงกลางตรงเนี้ย ถ้าสมมุติว่า A intersect B เฉยๆ เขาคือเซตที่ซ้อนทับกันอยู่ตรงกลางใช่ไหม แต่ข้อนี้ครูต้องการอะไร A intersect B แล้วเติม prime ถ้าเติม prime แสดงว่าสิ่งที่เลือกเราไม่เอา เราจะระบายสิ่งที่อยู่ข้างนอก มาครูก็จะระบายสิ่งที่อยู่ข้างนอกก็คือตรงนี้ปึ๊บระบายไปเลยนะคะ สิ่งที่อยู่ข้างนอกเขาก็คือสิ่งที่แบบไม่ได้อยู่ในส่วนที่เราเลือกปึ๊บนี่ครูก็จะระบายไปเลย ระบายตัวที่อยู่ข้างนอกนะคะนักเรียนปึ๊บนี่มันอาจจะแบบเลอะไปบ้างสักเล็กน้อยชึบนี่ตรงนี้ ตรงนี้คือสีเขียวที่ครูกำลังต้องการใช่ไหมก็คือ A intersect B complement เสร็จเรียบร้อยครูลบตรงนี้ออกนะปึ๊บเสร็จเรียบร้อยจำนวนของนักเรียนคืออะไรเอ่ยนี่เราต้องการตัวนี้ค่ะนักเรียน ครูต้องการ A ปึ๊บนี่ดูนะครูต้องการ A ลบกับสีเขียว A ลบสีเขียวแสดงว่าครูอยากได้เฉพาะ A แต่ครูจะไม่เอาสีเขียวใช่ไหม A ลบสีเขียวตรงข้างหลังนะคะ คำว่าลบหมายถึงเราจะเอาแค่ตัวเนี้ย นี่ เราจะเอาแค่ตัวหน้า แต่ตัวหลังนี้เราเป็นยังไงเอ่ย นี่ไม่เอา เอาเฉพาะตัวหน้า แต่ตัวหลังเราไม่เอา แสดงว่าเอาเฉพาะ A แต่ไม่เอาสีเขียวนักเรียน เอาเฉพาะ A แต่ไม่เอาสีเขียว ครูแสดงเป็นสีชมพูเนาะ เอา A แต่ไม่เอาสีเขียว แสดงว่าตรงไหนที่เป็น A แล้วมีสีเขียวอยู่ ครูจะไม่เอา นี่ ตอนนี้ A ของครูหลงเหลืออยู่แค่นี้ ปึ๊บ ใช่ไหม A ของครูหลงเหลืออยู่แค่นี้ แล้วโจทย์บอกว่าไม่ให้เอาสีเขียวนะ ปึ๊บ เอาใหม่ ตอนนี้สิ่งที่ครูต้องการเนาะ ครูต้องการจำนวนนี้ เอาเฉพาะ A แต่ไม่เอาส่วนที่เป็นสีเขียวนะคะ ปึ๊บ นี่ เอาเฉพาะ A ส่วนที่เป็นสีเขียวไม่เอา ครูทำยังไง ลบส่วนที่เป็นสีเขียวออก นี่ ครูก็จะได้แล้วว่าแผนภาพของข้อนี้ในข้อที่1 ครูก็ต้องการแค่นี้ นี่ ได้ละ ปึ๊บ ข้อที่1 ครูต้องการแค่นี้ มาดูในข้อที่2ต่อ ข้อที่2 นี่ เขาบอกว่า A intersect B ตรงนี้นะคะ ครูจะแบบพยายามแบบระบายเป็นสีไปก่อนเนาะ A intersect B complement ปึ๊บ เหมือนเดิม A intersect B ปึ๊บ ความจริงแล้ว A intersect B อยู่ตรงกลางใช่ไหม A intersect B แล้ว complement ก็คืออะไรเอ่ย A intersect B complement ก็คือตัวเดิมของเราเมื่อกี้เลยใช่ไหม ตรงนี้ A intersect B complement ปึ๊บ ครูก็ระบายเลยตรงนี้นะคะ A intersect B เดี๋ยวก่อน A intersect B complement แสดงว่าครูจะระบายไปทุกส่วนเลย ปึ๊บ นี่ แต่ครูจะไม่เอาตรงไหน ครูจะไม่เอาส่วนที่อยู่ตรงกลางตรงนั้น ครูก็จะระบายส่วนอื่นไปหมดเลย ปึ๊บ A intersect B complement ปึ๊บ แล้วที่เหลือข้างนอกก็เป็นยังไงด้วยเลยคะ ระบายไปด้วยเลย ปึ๊บ นี่ ครูก็จะทำการระบาย เพราะว่าตัวที่ complement เนาะ ก็คือแบบตัวข้างนอกทั้งหมดเนี่ย เราก็แบบระบายเขาไปด้วยนักเรียน ปึ๊บ ตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ระบายเขาไปด้วยหมดเลย ปึ๊บ ยกเว้นไอตัวที่แบบ complement ข้างในอ่ะที่เราจะไม่เอา ก็คือจำนวนนี้ ปึ๊บ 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 ตัวสีเขียว นี่ คือสีเขียวของครู ใช่ไหม ปึ๊บ ครูลบนะ intersect เราไม่เอา เราก็เลยเอาสีเขียวข้างนอก เสร็จเรียบร้อยนักเรียนเอามาทำอะไรต่อ เอามาลบกับ A แสดงว่าอะไรที่เป็น A เราเป็นยังไง ไม่เอา นี่ อะไรที่เป็น A เราไม่เอา ครูก็ลบอะไรที่เป็น A เราไม่เอา ก็คือลบจากตรงนี้ออกไป ปึ๊บ นี่เดี๋ยวครู ลบแบบนี้ อะไรที่เป็น A เราจะไม่เอานะคะ ปึ๊บ นี่ นิดนึงมันเลอะออกมา อะไรที่เป็น A ห้ามเอาเลย ปึ๊บ ก็คือตรงนี้ เดี๋ยวครูลายเงาทับ แต่สีเขียวตรงนี้เป็นยังไงคะ เรายังเอาอยู่ ใช่ไหม A intersect B complement ก็คือสีเขียวทั้งหมด แต่มาลบกับ A แสดงว่าอะไรที่เป็น A เราจะไม่เอาเลย แผนภาพครูก็จะได้แผนภาพสีเขียวตรงนี้ ปึ๊บ ประมาณนี้นะคะ มาดูจำนวนต่อไป จำนวนที่ 3 ตัวอย่างที่ 3 บอกว่า A ลบกับใคร B union C ครูจะมาทำก่อน นี่ ตรงนี้ B union C ของครูคือสีส้ม ปึ๊บ B union กับ C แสดงว่าอะไรที่ B กับ C ซ้อนทับกันนะเรียน อะไรที่ B กับ C ซ้อนทับกัน ครูก็จะทำยังไงคะ เอาไหมเอ่ย มาดู B กับ C ซ้อนทับกันคือสีส้ม คือสีส้มตรงนี้ B กับ C ซ้อนทับกัน นี่วงกลมนี้คือวงกลม B ต่อไปวงกลมที่เป็น C ก็คือตรงนี้อีก ปึ๊บ วงกลมไปเลย นี่ B union C คือสีส้ม ก็คือตัวที่ B กับ C เขา เอามา union ก็คือเอา B กับ C มารวมกัน แต่ข้อนี้โจทย์ต้องการแค่อะไร โจทย์ต้องการแค่ A A ลบกับสีส้ม ใช่ไหม A จะเอา A นะ ลบกับสีส้ม ครูก็มาระบาย A ของครู นี่ A ของครูคือสีชมพู ครูก็มาระบายเลย A ของครูมีแค่สีชมพูตรงนี้นะ แล้วเป็นยังไงคะ ลบกับส่วนที่เป็นสีส้ม ส่วนที่เป็นสีส้มทำยังไง ลบออกไปเลย ปึ๊บ ตรงนี้เนาะ ส่วนที่เป็นสีส้ม ครูก็ลบออกไปเลย แสดงว่าสิ่งที่เราจะเอา นักเรียนบางอันมันอาจจะแบบเลอะไปขอบๆนิดนึงนะ ปึ๊บ นี่ เราก็จะได้ว่าถ้าส่วนที่เป็นสีชมพู เราจะทำยังไงคะ เราจะเอาใช่ไหม ปึ๊บ นี่ก็คือแผนภาพของเราก็คือแบบระบายส่วนที่เป็นสีชมพูลงไป เพราะเราจะไม่เอาตัวที่ B กับ C เขายูเนียนกันนั่นเอง ปึ๊บ นี่ตรงนี้นะคะ อย่าลืมระบายขอบๆเล็กๆตรงนี้ด้วย ปึ๊บ เดี๋ยวครูระบายใหม่เนาะ ครูก็จะเอาแค่ตรงไหนเอ่ย ใช่ไหม นี่ครูก็จะเอาแค่ตรงนี้ ครูจะไม่เอาส่วนที่เป็นสีส้มเมื่อกี้เนาะ ปึ๊บ นี่ก็ได้ตรงนี้เลย เป็นคำตอบของเรา เราก็จะได้ว่าสิ่งที่แผนภาพต้องการก็คือส่วนนี้ มาดูตัวอย่างต่อไปในตัวอย่างที่ 4 นะคะ ตัวอย่างที่ 4 ตรงนี้บอกว่า A intersect กับ B ก่อน มา ครูจะระบายตัวที่ A intersect กับ B นะคะ ตรงนี้เนาะ A intersect กับ B ครูให้เป็นสีชมพูนะ A intersect กับ B ก็คือส่วนนี้ ส่วนที่ A กับ B เขาเป็นยังไงเอ่ย ก็คือส่วนที่ A กับ B เขาซ้อนทับกันนักเรียน ก็คือส่วนนี้ นี่ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ส่วนที่ A กับ B เขาเป็นยังไงเอ่ย ซ้อนทับกัน ใช่ไหมคะ intersect นะ ส่วนที่ A กับ B ซ้อนทับกัน เพราะตรงนี้เนาะ วงกลม A เราอยู่ตรงเนี้ย วงกลม B เราอยู่ตรงนี้ สิ่งที่ซ้อนทับกันก็คือสีชมพูที่ครูระบายสี เสร็จเรียบร้อยโจทย์บอกว่าให้ทำยังไง ลบ C แสดงว่าถ้าสีชมพูมันเกินไปที่ C ให้ครูลบออก นี่ วงกลม C ของครูอยู่แบบเนี้ย อันไหนที่มันเกินไป C ครูต้องลบออก ก็คือตรงนี้ ครูทำยังไง ลบออกเลย ดังนั้นแผนภาพที่ได้ก็คือเป็นเฉพาะแผนภาพสีชมพูตรงนี้ของครู เนี่ยประมาณนี้ก็คือส่วนไหนเอาก็ระบาย ส่วนไหนไม่เอาก็ลบออกแค่นั้นเอง มาดูตัวอย่างต่อไปในตัวอย่างที่ 5 นะคะ ตัวอย่างที่ 5 ของเราปุ๊บ นี่ครูมีจำนวนนี้ A ลบกับ B intersect กับ C ครูก็มาดูก่อน นี่ ส่วนแรกที่ครูต้องการ ลองเป็นสีส้มบ้าง B intersect กับ C แสดงว่าทำยังไงคะ เอาตัวที่ B กับ C ทับกัน นี่ B กับ C ทับกันตรงไหน มาดูวงกลม B กับ C อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ส่วนที่เขาซ้อนทับกันก็คือตรงนี้เนาะ ครูจะระบายนะ ส่วนที่ B กับ C ซ้อนทับกันอยู่ตรงนี้ ครูก็ระบายไปเลย ปึ๊บ นี่ครูเอาสีส้มระบาย ส่วนที่ B กับ C ซ้อนทับกันอยู่ตรงนี้ 1 ที่ นี่ ตรงนี้ซ้อนทับกัน ส่วนที่ B กับ C ซ้อนทับกัน แต่โจทย์อยากได้อะไรเอ่ย นี่ โจทย์อยากได้ว่า A ลบสีส้ม แสดงว่า A ครูจะระบายหมด แต่ครูจะลบสีส้มออกมา ครูเอาสีเขียวบ้าง ระบาย A หมด ยกเว้น A ที่เป็นสีส้ม ครูก็ระบายเลย นี่ ระบายส่วนที่เป็น A ทั้งหมด ปึ๊บ ระบายส่วนที่เป็น A ทั้งหมด ปึ๊บ ครูก็ระบาย ระบายส่วนที่เป็นวงกลมของ A ทั้งหมด ระบายไปเลยนะ ระบายส่วนที่เป็น A ทั้งหมด แต่ยกเว้น A ที่มันเป็นสีส้ม แบบนี้ ระบาย A ทั้งหมดแล้ว ยกเว้นส่วนที่เป็นสีส้ม มีคำว่าลบตรงนี้เราจะเอาไหมนักเรียน ไม่เอา ครูก็ทำยังไง ลบสีส้มออกไป ชึบ ชึบ นี่ แสดงว่าส่วนที่ครูจะแรงเงาก็คือส่วนสีเขียวเท่านั้น ประมาณนี้เนาะ ก็คือแบบลองแรงเงา เอาดินสอแรงเงาไปก่อนก็ได้ ส่วนไหนเอาก็ระบาย ส่วนไหนไม่เอาก็ลบออกแบบนี้นะคะ ต่อไปในข้อที่ 6 นี่จำนวนของเรา A ลบกับ B แล้วไป intersect กับ C นี่ A ลบ B ครูจะดูก่อน A ลบ B หมายถึงอะไรคะ นี่ A ลบ B หมายถึงเอา A แต่เราเป็นยังไง แต่เราไม่เอา B เอา A ไม่เอา B เอา A ไม่เอา B แสดงว่าครูจะดูแค่วงกลม A กับ B ตรงนี้นะคะ วงกลมแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ เอาแค่ A แสดงว่าส่วนไหนที่มันทับกับวงกลม B ครูจะไม่ระบาย มา ส่วนไหนที่มันซ้อนทับกับวงกลม B ครูจะไม่ระบาย ครูก็ระบายตรงนี้ ส่วนแรกก่อน มา ระบายในส่วนแรก ชึบ นี่คือ A ของครู ส่วนที่ซ้อนทับกับ B ครูไม่ระบายนะคะ แล้วก็ยังเหลือตรงนี้อีกหนึ่งที่ ซ้อนทับกับ C ได้ แต่เราจะไม่เอาตัวที่มันซ้อนทับกับ B แค่นั้นเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ครูก็จะระบายแบบนี้ อ่ะ พอครูได้แบบนี้ปุ๊บใช่ไหม เอา A ไม่เอา B ก็คือสีชมพูตรงเนี้ย วงกลมเนี้ยมันเป็น B ครูห้ามระบายเกินขอบเขาไป มา ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มาดูตรงนี้ต่อ แล้วเอาไปทำอะไรต่อคะ intersect กับ C intersect ก็คือเอาตัวที่มันซ้อนทับกับ C เราจะเห็นว่า C ของเราอยู่ตรงเนี้ยปึ๊บ ตัวที่มันซ้อนทับกับ C ก็มีแค่สีชมพูเล็กๆแค่นี้ใช่ไหม นี่ มีแค่เนี้ยที่มันซ้อนทับกับ C แสดงว่าสิ่งที่มันเกินไม่ได้ทับ C ครูก็ทำยังไงเลย ลบเขาออกไป ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการก็จะมีแค่แรงเงาสีชมพูอยู่ตรงนี้ที่เดียวประมาณนี้นะคะ ก็คือค่อยๆระบายแล้วก็ค่อยๆลบไปทีละส่วน มาดูตัวอย่างต่อไปในตัวอย่างที่ 7 นี่ ตัวอย่างที่ 7 ของเราต้องการทั้ง 2 ที่เนาะ ครูก็จะแบบระบายสีตรงนี้มาดูที่แรกก่อน ที่แรกโจทย์บอกว่าให้ระบายอะไรคะ นี่ ที่แรกโจทย์บอกว่าให้ระบายที่ A union กับ B A union B แสดงว่า A กับ B เป็นยังไงเอ่ย รวมกัน ปึ๊บ นี่ ต้องการระบายตัวที่ A กับ B รวมกัน แล้วตรงนี้ นักเรียนมาดูตรงนี้ก่อนนะ ปึ๊บ ตรงนี้ของครู ครูให้เป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ ตรงนี้คือ B intersect กับใคร C ครูระบายเป็นสีเขียวก่อนนักเรียน B intersect กับ C ก็คือตัวที่ B กับ C ซ้อนทับกันนี่ C อยู่ตรงนี้ B อยู่ตรงนี้ สีเขียวที่เขาซ้อนทับก็คือแนวนี้ใช่ไหม ครูก็ระบายเลย สีเขียวนะ ก็คือตรงเนี้ยที่เขาแบบซ้อนทับกัน อยู่ตรงนี้ ครูก็ระบายปึ๊บ นี่ B intersect C ก็คือสีเขียวส่วนที่เขาซ้อนทับกัน เสร็จเรียบร้อยเขาบอกว่าให้ครูระบายตรงไหน นี่ A union B เอา ถ้ามีคำว่าลบแสดงว่าตรงนี้เราเอาไหม ไม่เอา มีคำว่าลบแสดงว่าไม่เอา ดังนั้นครูจะระบาย A กับ B รวมกัน แต่ส่วนที่เป็นสีเขียวครูจะไม่ระบาย ครูใช้สีชมพูนะ ส่วนที่เป็น A ตรงนี้ ปึ๊บ A ทั้งหมด ปึ๊บ นี่ ระบายไปเลย ส่วนที่เป็น A ทั้งหมด ปึ๊บ แล้วก็เป็นยังไงคะ ซ้อนทับกับ B ครูก็ระบายด้วยนี่ A ทั้งหมด ห้ามระบายเกินขอบนะ A ที่ซ้อนทับกับ B ปึ๊บ นี่ ครูก็ระบายทั้งหมด ยกเว้นส่วนที่เป็นสีเขียว ครูจะไม่ระบาย ใช่ไหม ปึ๊บ เมื่อครูบอกว่ายกเว้นส่วนที่เป็นสีเขียว ครูไม่ระบาย แสดงว่าครูก็ต้องลบเขาออกไป ปึ๊บ นี่ ลบออกไปเลย แสดงว่าสิ่งที่ครูต้องการก็จะมีแค่แรงเงาสีชมพูที่เดียว ปึ๊บ ลบออกไป ดังนั้นแผนภาพที่ 7 ก็จะเป็นรูปภาพนี้ตามที่เราระบายได้นะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ในตัวอย่างที่ 8 ตัวอย่างที่ 8 ก็คือ โอ้โห มีหลายตัวมาก ปึ๊บ ครูจะระบายสิ่งที่เป็นแบบนี้ก่อนดีกว่า สิ่งที่เราแบบจะลบเขาอะใช่ไหม นี่ครูก็มาดูเลย ปึ๊บ นี่นะคะ มาครูจะมาดูส่วนที่เป็นสีเขียวตรงนี้ของครู ปึ๊บ เขาบอกว่า A union B union C แสดงว่าอะไรเอ่ย A B C เป็นยังไงหมดคะ ระบายหมดเลย ปึ๊บ นี่ครูก็ระบาย A B C ระบายหมดเลย ปึ๊บ นี่ ระบายขอบขอบไปก่อนเพื่อไม่ให้มันเลอะ Union แสดงว่าเอาเขามารวมกันหมดใช่ไหม แสดงว่าตัวเนี้ย ครูก็เอามาระบายกันมาหมดเลย ปึ๊บ นี่คือส่วนสีเขียวของครูนะคะ ปึ๊บ ใช่ไหม เสร็จเรียบร้อยนักเรียน จำไว้ก่อน ส่วนสีเขียวของเราคือตัวนี้ แล้วอะไรเอ่ย A intersect B intersect C นักเรียนตรงนี้ A intersect B intersect C อยู่ตรงไหน ปึ๊บ อยู่ตรงกลางใช่ไหม แต่พอเราตรงนี้โจทย์เราต้องการจะเติมอะไรให้เขาคะ complement นักเรียน นี่ โจทย์เราเติม complement complement แสดงว่าไม่เอาตัวนั้นแต่เอาตัวอื่น มาดู complement คือไม่เอาตัวนั้นแต่เอาตัวอื่น แสดงว่าครูจะไม่ระบายแค่ช่องกลางช่องเดียว แต่ครูจะระบายช่องอื่นหมดเลย แต่ข้อนี้มาเห็นเป็นสีเขียวใช่ไหม สีเขียวครูจะลบออก แสดงว่าครูจะเอาไหมคะ ส่วนที่เป็นสีเขียว ไม่เอาใช่ไหม ครูก็ลบออกเลยปึ๊บ ส่วนที่เป็นสีเขียวไม่เอา นักเรียนจะงงหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ มาดูตรงนี้ สิ่งนี้ครูระบายก่อนดีกว่า A intersect B intersect C complement เราไม่เอา ครูจะไม่เอาที่ลูกศรชี้ แต่ครูจะเอาข้างนอกทั้งหมดมา ครูระบายก่อน ปึ๊บ ครูระบายเป็นสีชมพู ระบายหมดเลย พยายามอย่าให้มันเลอะขอบเนาะ ปึ๊บ ครูระบายทีละครึ่งไปก่อน ชึบ นี่ เราก็จะแลเงาไปหมดเลยนะคะ ส่วนที่ไม่ใช่หัวลูกศรสีแดงชี้นะ เพราะว่า A intersect B intersect C เนี่ย มันก็คือแบบส่วนที่เราแบบชี้ลงไปใช่ไหม พอเขาเติม complement น่ะ แสดงว่า เฮ้ย เราไม่เอานะ ตัวที่มันเป็น complement เราก็เลยจะมาระบายอะไรคะ เราก็เลยจะมาระบายแบบส่วนที่มันอยู่ขอบนอกแทน เพราะว่าตัว complement ของเราคือเราจะไม่เอาเลย นี่ ครูก็แบบค่อยๆมาระบายของครู ปึ๊บ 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 นี่ ใจเย็นๆ ค่อยๆแลเงาไป ปึ๊บ นี่ แลเงาไปเรื่อยๆ ส่วนที่ไม่ใช่หัวลูกศรชี้ ระบายไปให้หมดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ได้ละ ครูก็ระบายแบบนี้ ปึ๊บ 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 นี่ หัวลูกศรชี้เราไม่เอา ครูก็จะทำยังไง ครูก็จะลบออก แล้วเขามีลบตรงนี้ส่วนสีเขียวเราก็ทำยังไงด้วย ไม่เอาด้วย แสดงว่าลูกศรชี้กับสีเขียวครูเอาไหม ไม่เอา ทำยังไง ชึบ ชึบ ลบออกไป ดังนั้นตัวที่เราต้องการก็คืออะไรคะ แลเงาสีชมพูของเรานั่นเอง ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็คือการแลเงาแผนภาพว่าถ้าเขา intersect กัน เขา union กัน เขาลบกัน หรือเขา complement เนี่ย เราจะระบายในส่วนไหน ประมาณนี้นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการแลเงาเนาะของแผนภาพเวนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ